นี่คือต้นโกโก้จ้ะ นี่ เราไปดูกัน เห็นไหม ลูกมันจะเป็นแบบนี้นะจ๊ะ คนไหนที่ยังไม่เคยเห็นโกโก้ เห็นแบบนี้มันจะสุกแล้ว ลูกมันแข็งมาก